ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້เรามาพบกับช่อง Mong Chanel เนาะ มื้อนี้เราก็จะมาสอนวิธีปิดเปิดเครื่องเนาะ มือถือ Xiaomi Note สิบ เนาะ เราไปเบิ่งกันแล้วเนาะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ตั้งค่าเนาะ คลิกตั้งค่า ตั้งค่าเราเลื่อนขึ้นมาเนาะ เลื่อนขึ้นมา เราจะเห็นเนาะอยู่นี้เนาะ แบตเตอรี่ประสิทธิภาพเนาะ คลิกเข้าเลย คลิกเข้า ถ้าแม่น Android สิบเอ็ด เนาะ มันจะส่งยากหน่อยหนึ่ง ถ้าว่า Android Android สิบ ลงไปแล้วมันเฮาคลิกไปมันจะเห็นเลย แต่ตัวนี้มันจะบ่เห็น ตัวนี้มันเป็น Android สิบเอ็ด มี ยู ไอ สิบสองจุดศูนย์จุดสิบ เนาะ เป็น มี ยู ไอ ที่ว่าล่าสุดเนาะ ที่เขาเจ้าอัปเดตมาเนาะ เฮาซอกตัวนี้เฮาซอกบ่เห็นแล้วเฮาก็ติ๊กเข้าตัวนี้เนาะ แก้ไขปัญหาแบตเตอรี่เนาะ ติ๊กเข้าเลย อืม เดี๋ยวเฮาเลื่อนมา เลื่อนมาก็ยังบ่เห็นอีกเนาะ แล้วเฮาก็คลิกตัวเพิ่มเนาะ เพิ่มหนึ่งนาทีเนาะ คลิกเข้าไป มันจะเห็นแล้วเนาะเนี่ย ตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องเนาะ ติ๊กเข้าไปเลย อยู่นี่มันค่อยตั้งแล้วเนาะ ค่อยตั้งแม่นให้มันเปิดแม่นหกโมงเช้าเนาะ แต่ให้มันปิดอยู่ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะถึงว่ายี่สิบสามโมงสามสิบเนาะ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ ทุกๆวันศุกร์เนาะ มันจะมีครั้งเดียวทุกวันธรรมดากำหนดเองกำหนดเองมันจะวันน่ะ แต่ว่าข้อยนี่ตั้งเฉพาะวันศุกร์เพราะว่าวันศุกร์นี่มื้อที่ว่าพักเวียกเนาะเราจะปิดให้มันตั้งเวลาปิดไว้ เพราะว่าบ่ให้มันรบกวนเราเนาะ ฮอดนี้ก็จบคลิปเนาะ ฝากติดตามคลิปต่อไปเนาะ